โอ้โห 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 ไอ้เหี้ยนี่ เอ้ย กูรอด <laughs> กูรอด เออ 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 อย่างนั้นน่ะ <laughs> เฮ้ย ได้ไงครับเนี่ย คือรูนก็ไม่ต้องถามนะครับว่าผมใช้รูนอะไรอะ ผมใช้รูนของยุ้ยอะ <laughs> เออ นั่นแหละ มันก็เบรกเหมือนกัน ผมก็เลยใช้ แรงแพทินัมครับ กำกับ ตรงนั้นมี ตัวที่น่ากลัวก็ โอ้ย เดี๋ยวนะ ใคร support เนี่ย แล้วคือนาคอสหรือคานิก offlane กูว่าคานิก offlane ชัวร์กูว่าฝั่งนั้นนะ ไอ้เหี้ยแม่งมี support ตัวหนึ่งแม่งแม่งไม่ออกของ support แน่นอนอะไอ้เหี้ย ต้องรอต้องรอก่อนต้องรอดูต้องรอดูต้องต้องรอดูเคียวมาเคียวมา มามามา ไม่ทันว่ะ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไปหนึ่งป้าบ คือคือบางทีแรงแพทินัมมันก็มีอะไรแปลกๆนะครับ ก็อย่าไปซีเรียสนะ ก็แบบบางทีก็อาจจะเห็นแบบ <laughs> มันมันมันแบบยังไงอ่ะ เหมือนกับ เออ เล่น support แล้วไม่ออกของ support อย่างเงี้ย โอเคครับ ช้างเขาเคลียร์กลางให้ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห ไม่ได้ดู ลารี่ก็คี ดาร์กเกิดแล้ว คานิกเราลงไป <laughs> ลงไปนอนแล้วครับ เขาชุลมุนกันอยู่อะล่างอะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยนะฮะ เสียงรถอะไรเนี่ยมาเต็มเลย เออ เอ้า แล้วมึงจะเข้าไปเพื่ออะไรเดี๋ยว โอ้โห ชานิก มึงนี่ มึงนี่ห้าวจริงๆ ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่เข้า มึงคิดว่ามึงจะเข้าไปเก็บหมดเลยไง เราได้มาหนึ่งคิวกี่คิวอะ ไป เราไปดูกลางตอนนี้สกอร์เรานำอยู่อะ อีกหนึ่งนาทีก็น่าจะดันป้อมมันนั้นน่ะ อืมมา ผมน่าจะลงไปกลางนะครับ มันน่าจะดันป้อมยังไม่ได้อะปล่อยไปปล่อยก่อนเอามามามาพร้อม มาช้างเอาหน่อยช้างมันมันฮิวมันฮิวมันฮิวปล่อยปล่อยปล่อย เออ เออได้ไป อีกตัวนึงอีกตัวนึงเอ้ยทำไมวะแม่งไม่ได้อ่ะ เสียดายจุง ไปข้างบนครับชานี้ตัวนึง ไป <coughs> ท้อเลย ช้างมันน่าจะดักนะฮะ เดี๋ยวรอว่ามันจะรอดไหมไม่น่ารอดอ่ะไม่น่ารอดโอเคสวย โอ้โหดักไม่ทันไอ้เหี้ยเอามันปล่อยเหรอ เหลี่ยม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  เหลี่ยมเยอะเหลี่ยมเยอะเหลี่ยมเยอะนะเหลี่ยมเยอะนะเหลี่ยมเยอะนะ อืมยอม คือคือ mage กับ jungle มันแบกได้ไงผมก็เลยแบบเออดีนะที่ผมเลือก mage ก่อนอะ ต่อไปออกจากเลือดครับ ผมเพิ่งหัดมาเล่นไอ้ตัวนี้ด้วยไง Krixi อ่ะผมไม่รู้ว่าต้องแบบออกของยังไงก็ ถ้าออกผิดก็ขออภัยด้วยฮะ sorry พอดีผมจะแบบ main jungle นะครับกับ main support มากกว่า โอ้โหไอ้เหี้ยช้างกู มึงเป็นแข้งจริงเป็นนี่อ่ะ มันต้องปล่อย skill สองก่อนใช่ปะเราก็ตามด้วย skill หนึ่งโอเค อุ้ยเยอะเยอะเฮ้ยชานิกมึงไหวอ่ะเพื่อน จะเข้าไปเพื่อ เดี๋ยวไปช่วยล่างครับ ผมว่าแวนน่าจะไหวนะว่า ไม่กล้าบวกอ่ะ ในป่าในป่าแวนในป่าในป่า เข้าได้เข้าเข้าได้ได้นะ ได้เปล่าได้เปล่าได้โอเคสวย ถอยป่ะถอยเปล่าถอยเปล่า อืมสวยครับแวงเฮ้ยแวงนั่งดีว่ะการเนี้ย แวงนั่งดีจัด แย่งแบบไม่ได้เฮ้ยกลางกลางกลางใส่กลางด้วย กูตาย โอเคครับตอนนี้ป้อมเรายังไม่ใส่กับป้อมเลย ฝั่งนั้นคูก้าฟาร์มอะ เพราะชานิกออฟเลงอะสภาพ โดนนะน่ะโดนนะน่ะ เวลาคิวเพื่อนแป๊บ ไม่ได้ว่ะ <laughs> ผมได้กระดาษมันมากกว่าแม่ง ผมว่าป้อมปากกลางไปได้นะ แต่ดันป้อมบ้าง ได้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 เออสวย หันนี้เข้าดิ เออ ค่อยๆฟาร์มก่อนใจเย็นๆค่อยๆฟาร์มก่อน เอาคอยเข้าว่า เมื่อกี้ก็กด skill สองแบบ ไอ้นี่ไงแบบคือให้มันกันแล้วก็ปล่อย skill หนึ่งแล้วก็อังกฤษเลย ผมรอมัน cooldown อ่ะ อะไรวะ เลือดนายไก่เยอะนี่ ผมเล่น อาร์ วี ไม่ค่อยเก่งนะคือคือว่าไปแบบที่ดูดอยเชอร์กับจิกนายมาผมผมดูดูแค่สองช่องเนี้ยแล้วก็แกลาวช่องนึง กลางอีกผมก็ดูนะ คือแบบว่าดูแบบเอาฮา คนเก่งแจกเหรอ อุ้ยอุ้ยไม่ไหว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  นาคอสจะเข้าเปล่าวะ นาคอสเข้าปะ ไม่น่าเข้า โอ้โห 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 ไอ้เหี้ยนี่ เอ้ย กูรอด <laughs> กูรอด
Your team has destroyed a tower.
เออ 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 อย่างนั้นน่ะ <laughs> เฮ้ย ได้ไงครับเนี่ย ผมต้องกลับป้อมปะ ไม่รู้อะ ไม่กลับแล้วกันขี้เกียจ ไหวอยู่ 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 ไหวอยู่
An ally has been defeated. Triple kill.
มึงไม่เคลียร์คลิปกันเลยเหรอเพื่อน กลางเดี๋ยวชาร่าเขาเคลียร์ให้มั้ง
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
เดี๋ยวผมเคลียร์คลิปก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมน่าจะไปกลับ กลับบ้านอะ ไม่น่าได้อะ ไม่ ไม่ได้ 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 เฮ้ยผมก็มีฮิวนี่หว่า ไม่อยากกลับเลยอะ เดี๋ยวอยู่ช่วยเพื่อนก่อน
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ให้คนมีชีวิตอยู่ Your team has destroyed a tower.
ดันหน้า ดันหน้า เอ้ย เดี๋ยว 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 นาคอส นาคอส ต้องกลับแล้วแหละ ต้องกลับแล้วแหละ ต้องกลับแล้วปะ เฮ้ย มัน มัน ตำแหน่งมันก็แรงนี่หว่า โอเค น่าจะกลับ แต่นาคอสไหลป้อมนะ นาคอสไหลป้อมนะ นาคอสไหลป้อมนะ เหมือนแวงแบกปะ แวงกับชานิกแบกปะ ไอ้เหี้ยฮีโร่แรง F แบกทุกคน ไอ้เหี้ยฮีโร่แรง F แบกอะ สุดจัดเลย
แน่จริงก็ทำให้ได้สิ An enemy has been defeated.
นาคอสมันผิวไง โอเคก็เกม เกมแค่นี้สิบหกนาที ผม ผม ผมอัดคลิปสิบหกนาทีนะ แล้วในเกมก็น่าแบบ สิบหกนาทีได้ปะ ไม่รู้ว่าขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับกับเกม อาร์ วี ที่ไม่ได้ไลฟ์กันเนิร์ดนะ เอ้ย ที่ไม่ได้แบบแพ้กัน แพ้เกม